อาสมไม่ได้ซื้อนะ อาสมไม่ได้ซื้อ น้อง extra bestellen ให้เลย
Echt?
เด้อ โมเมวันเกิด
War überall aus, war ausverkauft.
Jetzt bin ich mal gespannt.
Jen, ich hab bei Lotte nachgeguckt, ich hab bei Edeka nachgeguckt, überall ausverkauft.
ได้อะไรคะ
Wow!
ว่าอะไรคะ
Yu-Gi-Oh! Karten! Willst du sie haben?
Echt,
Hä?
Das darf ich?
ฮะ อันนี้ไม่เอาอันนี้เหรอ ดาดา ดาดาก่อนที่ come back บอกกี่ฟืนสิคะว่าหนูมีกี่ฟืนยังไง I come back.
Hä?
I come back. ก็คือว่าห่อของขวัญผิด เอามาแล้วพี่โมเมไหนไหนของพี่โมเมของขวัญจะใจมันมีสองกล่องมาอยู่ มัน นั่นน่ะ ย่า อันนี้เคยติดค่ะ ย่า อันนี้ค่ะ จากน้อง
Soll ich mal ausverkauft mit Edeka, Latte Taco.
โมเมก็เกิด นางโมเมวันเกิด 14 ขวบ โมเมมีกี่ฟืนยังไงคะ ตอนแรกมากล่องนี้ ก็คือว่า
หนูจับ หนูฟื้นได้แล้ว
ก็คือว่า
ก็จับหนูก็รู้แล้ว
ย่า แม่ก็แหะ ย่า โมเมบอกว้าว รถเปิดออกมา เอ้า ใบสีเขียว Spotify อยู่ไหนคะ Spotify Spotify อันนี้ เอ้า ก็คือว่ากล่องที่แม่จะทำมันวางอยู่ใช่ไหมคะ แล้วอันนี้มันอยู่ฝั่งอันบางอันแล้วไงคะ แล้วแม่ก็เอ้า ห่อผิด
เราไม่ได้ถ่ายรูปกันก่อนเนาะ ตอนที่มันยัง
ของควรเหรอคะ
Dankeschön.
อันนี้คือสุบาซาค่ะลูกนะนะ เฟียเซียแล้ว